เอาผลงานมาประเมิน แต่เป็นตำแหน่งที่เอาหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานมาประเมิน มันยังมีอีกนะ ก็คือตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงาน งานหรือฝ่ายที่อยู่ในกองหรือในสถาบันสำนักเนี่ย นะ ก็ยังมี สิทธิ์เข้าสู่ตำแหน่งนี้ได้อีกทางหนึ่ง ก็แปลว่าชื่อตำแหน่งนี้ดูเหมือนชำนาญการ แต่มันคนเนี่ยจะเข้าอยู่ในตำแหน่งประเภทนี้ในแต่ละบล็อกนี้ได้เนี่ย มันก็มาสองสถานะ สถานะหนึ่งก็คือเป็นผู้ชำนาญการหรือตำแหน่งบของเขา กับสถานะที่สองคือคนที่เป็นหัวหน้างานทั้งหลายเนี่ยก็เข้าสู่ตำแหน่งเหล่านี้ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะ C อะไร ถ้า C7 ก็มาอยู่ตรงนี้ ถ้า C8 ก็มาอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นกพ.ก็ออกแบบให้คนลงได้ เพราะฉะนั้นแนวทางของเราก็คือเราน่าจะเอาของกพ.มาใช้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเห็นแนวทางแล้วนะ ถามว่าเงินประจำตำแหน่งล่ะ มันเหมือนเดิมเลยครับ 3,500 5,600 การจ่ายเงินตำแหน่งตรงนี้หลักก็คือจ่ายตาม 3,500 กับ 5,600 นี่คือวิชาชีพ ของกพ.เองเวลาเข้าสู่ตำแหน่งชำนาญการพิเศษแล้ว ถ้าไม่ใช่วิชาชีพก็รับ 5,600 ไม่ได้ ถ้าเป็นชำนาญการพิเศษ C8 ก็รับ 3,500 เงินเพิ่มพิเศษเหมือนเดิม ของเราก็มีถูกไหมฮะ C8 3,500 เพราะนั้นตรงนี้ก็ยัง คงอยู่ ถึงแม้ไม่มี C แต่เงินที่ท่านได้เคยได้รับตาม C นั้นยังคงอยู่เหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นกพ.เอง C8 ตรงนี้ไม่ได้รับเงินประจำตำแหน่ง แต่รับเงินเพิ่มพิเศษเหมือนเดิม นะ ตรงนี้ของเราเองเราก็หลักการไม่ต่างเขาก็ต้องมาใช้เหมือนกันนะครับ ท่านมาสังเกตตรงนี้ต่อ ตรงนี้มันมีเงินประจำตำแหน่ง2อัตรา ก็แสดงว่าคนที่จะเข้าสู่ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย มันมีทั้ง 13,000 ก็ 15,000 ก็แปลว่า 13,000 เนี่ยไม่ได้รับเงินสูงสุดแล้วนะ ใช่ 15,000 เนี่ยถึงได้รับเงินสูงสุดตรงนี้ คำตอบคือใช่ทันที ถูกไหมครับ ถามว่าแล้วเขามี อะไรที่จะมาบายตรงนี้ไหม มีกฎกพ.ออกมาบอกว่า ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย C10 ก็รับแค่เงินเดือนเต็มสูงสุด 64,000 ก็รับเงินตำแหน่งเนี่ย 13,000 ตรงนี้คล้ายๆกับตำแหน่งศาสตราจารย์ของเรานะ ส10 กับส11 ต่อไปไม่มีส11 แล้วเงินเดือนตำแหน่งยังมี2อัตรานี้หรือไม่ มันคงต้องมีเหมือนอย่างนี้แหละครับ มันคงไม่ต่างจากเขานะครับ นี่ผมเองคงไม่ต้องอธิบายมากเรื่องเงินเดือนนะเพราะว่าเขาเอามาจากโครงสร้างบัญชีเงินเดือนเดิมนะหลักเกณฑ์ล่ะกพ.ยังทำไม่ค่อยทันตอนนี้ก็เลยต้องใช้หลักเกณฑ์เดิมในการประเมินเข้าสู่ตำแหน่งต่อไป ถามว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย จะเข้าสู่รับเงินเดือนสูงสุด ทุกตำแหน่งที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่เลยครับกพ.กำหนดให้เพียง2ตำแหน่งเท่านั้นที่จะรับเงินเดือนสูงสุดคือนักกฎหมายกฤษฎีกากับตำแหน่งนายแพทย์ นอกนั้นไม่ได้รับ รวมทั้งผมด้วย นักพัฒนาทรัพยากรบุคคล ถึงแม้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันตรงนี้ก็แปลว่าเงินเดือนสูงสุดของผม 14,000 ทำยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะประเมิน เหมือนกับตำแหน่งนักกฎหมายกฤษฎีกากับนายแพทย์ได้ เขาก็เห็นว่างานของเราเนี่ยค่าตอบแทนแค่นี้ถูกต้องแล้วเพียงพอและเหมาะสมแล้ว เห็นไหมครับถึงแม้จะอยู่ในกลุ่มตำแหน่งเดียวกันแต่อาจจะรับเงินเดือนต่างกันก็ได้ครับและรับเงินตำแหน่งต่างกันได้อีกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เอง เราเทียบกับของเราคือประเภทวิชาการถูกไหมครับเมื่อกี้เราเทียบมาแล้วก็ ประเภททั่วไป วิชาชีพเฉพาะที่บรรจุจากปริญญาตรีแต่ความต่างของเราอยู่นี่ครับแรกเข้าของอาจารย์เนี่ยมันไปถึงตรงนี้เลย C7 แล้วในสายสนับสนุนของเราเนี่ยมันสูงกว่าเพดานนี้อีก ตรงนี้แหละครับคือประเด็นปัญหาที่เราจะต้องนำมาคิดแล้วก็มาเทียบแล้วกพอ.ก็คิดแล้ว เดี๋ยวจะไปพูดตอน เทียบเข้าสู่ตำแหน่งของกพอ.นะครับ เพราะฉะนั้นก็แปลว่า ตรงนี้ประเภทวิชาการเราต้องนำบัญชีนี้มาใช้กับ2ประเภทของเราคือประเภทวิชาการของสายวิชาการของกพอ.กับทั่วไปวิชาชีพเฉพาะที่บรรจุจากปริญญาตรีของสายสนับสนุนนะครับ เรามาดูสุดท้าย ทั่วไปของเขา และก็ต่ำกว่าปริญญาด้วย ถ้าดูตัวเลขอย่างนี้ท่านพอจะบอก C ได้ แต่ถ้าไม่เห็น C ไม่เป็นไรเดี๋ยวแผ่นสุดท้ายจะเห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้สูงสุดก็คือ C8 เพดานไม่ปรับนะเท่าเดิมนะ เห็นความต่างยังครับเห็นแล้วนะฮะ C8 เหมือนกันถ้าใช้คุณวุฒิต่ำกว่าปริญญาตรี ยังรับเพดานเท่าเดิมนั่นหมายความว่าเงินเดือนตันก็คงตันเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็น C8 ในตำแหน่งที่ใช้คุณวุฒิปริญญาตรีเพดานขยาย แตกต่างกันขึ้นแล้วนะ ตรงนี้เองก็เหมือนกับสายสนับสนุนเราที่ต่ำกว่าปริญญาเราก็ไปได้ถึง C8 แค่ชำนาญการถูกไหมครับ C8 ของกพเองเนี่ยไปถึงทักษะพิเศษถามว่าไปได้ทุกตำแหน่งไหม ไม่เช่นเดียวกันส่วนใหญ่จะไปได้แค่ตรงนี้อาวุโส ที่จะไปได้มีอยู่ไม่กี่ตำแหน่งนะครับที่เขากำหนดส่วนใหญ่เป็นตำแหน่งที่ใช้ความสามารถ ทางด้านศิลปะ พวกวาดเขียนพวกอะไรพวกนี้นะ พวกนี้พวกงานทางด้านศิลปะเนี่ยมันมีโอกาสมันจะไปได้เป็นเพราะบางตำแหน่ง คำถามก็คือว่าของกพอเองมีตำแหน่งลักษณะอย่างที่ว่าที่จะไปอย่างนี้ได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่มีกพอก็อาจจะกำหนดแค่ตรงนี้ก่อนและถ้ามีกพอก็อาจขยายต่อไปได้ นั่นหมายความว่าโครงสร้างบัญชีเงินเดือนของสายสนับสนุนของเราถึงแม้จะอยู่ในบล็อกเดียวกัน อยู่ในประเภทเดียวกันแต่จะต้องรับเงินเดือน ในบัญชีที่ต่างกันแล้วจากเดิมเป็นเวลาเข้าเหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่าจะรับบัญชีให้เหมือนกันมันก็รับไม่ได้เพราะมันต่ำกว่าปริญญาก็ต้องมารับทั่วไปของกพเขาแล้วนะฮะ มาก็มาถึงกพบทสรุปของกพเขา เมื่อเขาทำโครงสร้างบัญชีเงินเดือนเสร็จทำเกณฑ์กติกาอะไรเสร็จที่จะเทียบเข้าสู่ตำแหน่ง เขาก็ถึงบทสุดท้ายที่เขาจะเอาคนเข้าสู่แต่ละแท่งแต่ละบล็อกแต่ละประเภทที่เขาจัดเอาไว้ นะฮะถ้าดูอย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหานะต่ำกับสูงไม่มีปัญหาอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาถูกไหมครับเพราะ C8 กับ C9 ก็ลงไปเลยนะครับลงไปตามนี้ทั้งหมด นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยซึ่งมีเยอะท่านจะเห็นชัดเลยนะครับว่าบางตำแหน่งรวบ 2C บางตำแหน่ง C เดียวบางตำแหน่ง C เดียวบางตำแหน่งก็ยังเป็น C เดียวอยู่ มันจะมารวบตรงนี้แหละครับที่เดียวนอกนั้นมัน 3 ถึง 5 มันถูกรวบอยู่แล้ว ตรงนี้เองต้องเรียนท่านเลยนะฮะว่า มันเป็นตำแหน่งว6กับว7ของกพเดิมเขา มันมีการประเมินทั้งว6ว7คนที่มีความรู้สึกมากก็คือคนที่ว7คนที่มีความรู้สึกดีก็คือคนว6เพราะถึงเวลาแล้วมันไปจับอยู่ด้วยกัน คนที่รู้สึกไม่ดีคือว7รู้สึกไม่ดียังไงเพื่อนมาทำ แต่ถามว่าเพื่อนมากินตำแหน่งตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่ ตำแหน่งตัวเองก็ยังอยู่ เพียงแต่ว่าอิจฉากันหน่อยเพราะเดิมทีมันไม่เท่ากันนี่คือตัวเลข C ไม่เท่ากันแต่พอมาปรับตรงนี้เท่ากัน นะพอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะความรู้สึกของ C7 อาจจะมีมากแต่อย่าลืมว่าอย่างไรเสียการเข้าสู่ตำแหน่งตรงนี้กพ.ก็คงจะต้อง ยึดตัวเลข C ตัวเลขอะไรไว้ก่อนเพราะว่า คุณสมบัติของคนที่เปลี่ยนจากระบบเข้าสู่ระบบใหม่ ถ้าคุณไม่เอา C มาเลื่อนเนี่ยคุณจะเอาอะไรมาเลื่อนครับ คุณไม่มีอ่ะถูกไหมฮะ ก็แสดงว่า C ที่ว่าจากเราไปจริงเนี่ยมันอาจจะยังไม่จากเราไปเท่าไหร่ ยังจะต้องเอา C มาใช้ประโยชน์ ในกรณีเริ่มต้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเราบอกว่าคนที่ชำนาญการพิเศษต้องผ่านชำนาญการมาก่อน กี่ปีล่ะ ถ้าว6ว7ที่จะเลื่อนว8ชำนาญการเนี่ยกี่ปีล่ะ